เอาไอ้โตโต้ใส่เสื้อพละ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เว้ย
เป็นคนบ้าแล้วบอก ผิดไปที่ร้าน พาข้ามถนนสิ
ไอ้ไปบ่ได้
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
หาทางมาลาย
อ๋อมันคน
ให้เดินฝ่าทั้งที่รถแม่งมีเป็นยี่สิบอย่างเงี้ย มันน่าอับอายมากที่มาฝ่าในที่ราชการแบบนี้ สมเพชยิ่งนัก
โนนรักด้วยอยากถามอะไร
ตื่นไหม ร่างสังหรณ์ไม่ค่อยดีมีคนแบบนี้มารับ
ควรจะทำแล้วแต่ทำได้ไหม
กดดังหน่อยครับ
อ้ายพี่บอกอ้ายอ้ายพี่
ไอ้
เอาไม่ดี
บอก
นนท์ทำดีมากเลยวันหลังส่ง จี พี เอส มาอย่างนี้แหละ
มาเยี่ยมไปบุญ หรอ
ไอ้เหี้ย จี พี เอส มึงจะพามึงจะพากูไปที่ตึกวิทย์
ฟ้าคือตรงนี้
ไอ้เหี้ยวิทย์ไอ้มึงจำได้ไหมตอนที่เราเคยไปฮะ
อ๋อไอ้เหี้ย
มึงมึงฝากไว้ตรงนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ย
คุย
เนี่ยกูฝากไว้ตรงนี้
ไหน ไม่ใช่เลย แล้วครูอยู่ไหน
ที่เราขับตามจีพี
เออเดี๋ยวเพื่อนห้องเรา
เอสนนท์มาหรอ
กูไปกูไปทางนู้นแล้วกูไปทางนู้นแล้ว
ไอ้พวกนัว
อยู่นู่นนู่น
หนู
เออเช็คชื่อกันหมดแล้วเดี๋ยวมึงกลับไปบุญ
ไหนไหนไหนครูอยู่ไหน
อยู่ด้านไง นั่นไงคือตรงไหนวะนั่นไงคือตรงไหนวะ
ชี้ก็ไม่ชี้ควย
นู่นไงนู่นนู่นนู่นหรือเปล่าอ่าน่าน่าคุณนิตยา
ไหนนี่
เออกูอะไรนะ กูอะไรนะ
คุณคุณคุณนิตยาไง
กูอะไรนะ เออก็ถูกแล้วถูกเออมึงพากูไป
และแล้วไหนล่ะ
นั่นไงกูยืนถืออยู่นั่น
ไอ้กูไม่เห็น
อ่าได้ยืนถืออยู่
เห็นแล้ว
อ๋อนั่นไงพี่บีเอ็ม เช็คชื่อครับ
อ้าวมาเลยสวัสดีค่ะลูก
เซ็นแน่น่ะ
เสร็จ มาเดี๋ยวกูถ่ายให้บุญมาเดี๋ยวกูถ่ายให้
อ๋อ
เซ็นรับ พี พี เอ็ม ถ่ายตรงนี้ดิ เพื่อ
อะไรมึง
อ่าคนละเล่ม
เออ อ่าอ่าอ่า
โรงเรียนรัฐ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เราให้ผู้ปกครองมาแล้ว
เออ
ไอ้มีบอกไอ้